อยู่กับผมต้น Prodrive นะครับ วันนี้เรามาชม Audi A สี่ Avant กันนะครับ วันนี้เรามีตกแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ติดตั้ง BC FORGED นะครับ เป็นรุ่น MLE แปดสิบเอ็ด นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ล้อ BC FORGED นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อสั่งตัดนะครับ เป็นเหมือนกับล้อ custom มาครับ เลือกขนาดความกว้าง สี แล้วก็หมุด อันนี้ก็คือจะเป็นสไตล์แบบสามารถเลือกได้ครับว่าลูกค้าชอบแนวไหน สีไหนแบบไหน ก็ที่เห็นรถเตี้ยลงมาได้ระดับที่พอดีนะครับ คันนี้จะมีการติดตั้ง KW V สาม นะครับ ซึ่งจะ set up ให้ fitment ของตัวรถเนี่ยลงมาอยู่ในระดับที่ต้องการนะครับ จะมีการปรับระดับได้ตั้งแต่สูงต่ำแล้วก็ปรับแข็งอ่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือตรงรุ่นสำหรับ Audi A สี่ Avant เลยนะครับ ก็ติดตั้งตัว Diffuser นะครับ ซึ่งจะเป็น Diffuser แต่งตรงรุ่นนะครับสำหรับของ Audi A สี่ Avant จะเป็น Diffuser ที่เป็นลายคาร์บอนนะครับ พร้อมกับท่อไอเสียนะครับ ของแบรนด์ SuperSprint นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตรงรุ่นสำหรับ Audi A สี่ Avant กันนะครับ เสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันดูนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ของแต่งไม่ว่าจะเป็นของรุ่นรถ Audi หรือว่าเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถสอบถามได้ทาง ไลน์ Instagram Facebook หรือติดตามทางช่องทาง YouTube ของทาง Prodrive ได้นะครับ วันนี้ยังไงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ